สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Feel Good Lab ที่จะพาคุณไปสำรวจทุกมิติของการดูแลสุขภาพกายและใจ ให้รู้สึกดีแบบองค์รวมค่ะ วันนี้ฟ้ามาพร้อมกับโค้ชนนท์เช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจฟังดูเล็ก แต่มีอิทธิพลมหาศาลต่อสุขภาพของเรา นั่นก็คือ สุขภาพลำไส้และไมโครไบโอม ศูนย์บัญชาการลับของร่างกายครับ เชื่อไหมครับว่าลำไส้ของเราไม่ได้มีหน้าที่แค่ย่อยอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนสมองที่สองที่ควบคุมหลาย ๆ อย่างในร่างกายเลยทีเดียว
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะโค้ชนนท์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าไมโครไบโอมคืออะไร และทำไมจุลินทรีย์ในลำไส้ถึงสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมของเราคะ
ครับ ไมโครไบโอมคือชุมชนของจุลินทรีย์ขนาดเล็กจำนวนมหาศาล ทั้งแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อรา ที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลำไส้ใหญ่ครับ ลองนึกภาพว่าในลำไส้ของเรามีสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ นับล้านล้านตัวอาศัยอยู่ พวกมันมีน้ำหนักรวมกันประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเลยนะครับ และพวกมันทำหน้าที่สำคัญหลายอย่างที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเรา ตั้งแต่ระบบย่อยอาหารไปจนถึงอารมณ์และภูมิคุ้มกัน ช่วยในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหาร โดยเฉพาะใยอาหารที่เราย่อยเองไม่ได้ จุลินทรีย์เหล่านี้จะช่วยย่อยใยอาหารให้กลายเป็นกรดไขมันสายสั้น หรือ Short Chain Fatty Acids ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับเซลล์ลำไส้ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวม สร้างวิตามินที่จำเป็น เช่นวิตามิน เค ซึ่งสำคัญต่อการแข็งตัวของเลือด และวิตามิน บี บางชนิด เช่น บี สิบสอง ที่จำเป็นต่อระบบประสาท เสริมสร้างและปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน จุลินทรีย์ที่ดีช่วยฝึกระบบภูมิคุ้มกันให้รู้จักแยกแยะมิตรกับศัตรู และปกป้องเราจากเชื้อโรคต่างๆ เพราะลำไส้เป็นด่านแรก ๆ ของระบบภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย มีบทบาทในการควบคุมน้ำหนักและเมตาบอลิซึม งานวิจัยหลายชิ้นเริ่มชี้ให้เห็นว่า ความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้มีผลต่อการเผาผลาญพลังงาน การสะสมไขมัน และความเสี่ยงต่อโรคอ้วนและเบาหวาน ช่วยกำจัดสารพิษ จุลินทรีย์บางชนิดสามารถช่วยเปลี่ยนสารพิษให้เป็นสารที่ไม่อันตรายและขับออกจากร่างกายได้ ดังนั้นการมีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่สมดุลและหลากหลาย จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีอย่างแท้จริงครับ
ฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ ว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้จะมีความสำคัญขนาดนี้ แล้วเราจะบำรุงจุลินทรีย์ในลำไส้ให้แข็งแรงได้อย่างไรคะ มีอาหารอะไรที่ช่วยได้บ้างคะ
ครับ ดีเลยครับ การบำรุงจุลินทรีย์ในลำไส้ให้แข็งแรงนั้น เราต้องโฟกัสไปที่อาหาร สอง ประเภทหลักๆ ครับ นั่นคือ พรีไบโอติกและโปรไบโอติก ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ดีๆ ที่มีชีวิตครับ เมื่อเรารับประทานเข้าไป มันจะไปเพิ่มจำนวนและเสริมสร้างความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา ช่วยสร้างสมดุลกับระบบนิเวศในลำไส้ของเรานั่นเองครับ ตัวอย่างอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงได้แก่ โยเกิร์ตและนมเปรี้ยว เลือกชนิดที่ไม่เติมน้ำตาลมากเกินไป และมีฉลากระบุว่ามีจุลินทรีย์มีชีวิต กิมจิผักกาดขาวหมักสไตล์เกาหลี นัตโตะ ถั่วเหลืองหมักสไตล์ญี่ปุ่น มิโซะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น คอมบูชา ชาหมักที่มีรสเปรี้ยวอมสวาน คีเฟอร์ นมหมักคล้ายโยเกิร์ตเหลว แต่มีจุลินทรีย์หลากหลายกว่า เทมเป้ ถั่วเหลืองหมักที่นำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย พรีไบโอติกไม่ใช่จุลินทรีย์นะครับ แต่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีๆ เหล่านั้น ส่วนใหญ่เป็นใยอาหารชนิดที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้ แต่จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราชอบมากครับ เมื่อพวกมันได้กินพรีไบโอติก มันก็จะเจริญเติบโตและทำงานได้ดีขึ้นครับ ตัวอย่างอาหารที่มีพรีไบโอติกสูงได้แก่ กระเทียม หอมใหญ่ หอมแดง มีสารอินูลินและฟรักแทน กล้วยดิบหรือกล้วยที่ยังไม่สุกมาก มีแป้งทนย่อยหรือ resistant starch หน่อไม้อัสปารากัส หัวหอมใหญ่ ข้าวโอ๊ต โดยเฉพาะข้าวโอ๊ตที่ยังไม่ผ่านการขัดสีมากนัก ถั่วต่างๆ เช่น ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วลูกเกียบ เมล็ดพืช เช่น เมล็ดแฟลก เมล็ดเชีย ผักใบเขียวหลายชนิด เช่น ผักโขม คะน้า บรอกโคลี การทานทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกควบคู่กันไป จะช่วยเสริมสร้างระบบนิเวศในลำไส้ให้สมดุลและแข็งแรงที่สุดครับ เหมือนเราปลูกต้นไม้ก็ต้องมีทั้งปุ๋ยและต้นกล้าที่ดีนั่นเองครับ
โห มีตัวเลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องการย่อยอาหารหรือว่าภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ย ลำไส้ยังมีความเกี่ยวข้องกับส่วนอื่นๆของร่างกายอีกไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองค่ะ
คำถามนี้สำคัญมากครับ ตอนนี้มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่าทึ่ง ระหว่างลำไส้กับสมองที่เรียกว่า แกนลำไส้สมอง หรือ gut-brain axis ลองนึกภาพว่าลำไส้กับสมองของเรามีการสื่อสารกันตลอดเวลาเหมือนมีสายด่วนเชื่อมถึงกันเลยครับ โดยมีเส้นประสาทเวกัส เป็นเส้นทางหลักในการส่งสัญญาณ และยังมีการสื่อสารผ่านสารเคมีต่างๆ ที่ผลิตโดยจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยครับ จุลินทรีย์ในลำไส้สามารถผลิตสารสื่อประสาทหลายชนิด รวมถึงเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ที่มีผลต่ออารมณ์ การนอนหลับ ความอยากอาหารและความรู้สึกเป็นอยู่ที่ดี ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซโรโทนินในร่างกายถูกผลิตขึ้นในลำไส้เลยนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม เมื่อลำไส้เราไม่ดี เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายครับ นอกจากนี้ไมโครไบโอมที่สมดุลยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งการอักเสบเรื้อรังก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางสมองและอารมณ์ เช่นภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และแม้แต่โรคทางระบบประสาทบางชนิด การมีจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้จึงช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองให้มีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงของปัญหาทางอารมณ์และจิตใจได้ ดังนั้นเมื่อลำไส้ของเราแข็งแรงและมีความสุข สมองของเราก็จะมีความสุขตามไปด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้ยินคำว่าลำไส้คือสมองที่สองกันมากขึ้นครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ สรุปว่าถ้าอยากอารมณ์ดีมีความสุข ก็ต้องดูแลลำไส้ให้ดีด้วยใช่ไหมคะ แล้วมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพลำไส้
แน่นอนครับสำหรับผู้ฟังที่อยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพลำไส้ ลองทำตามคำแนะนำง่ายๆเหล่านี้ครับ ซึ่งเป็นหลักการที่สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทานอาหารให้หลากหลาย พยายามทานผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสีและถั่วต่างๆ ให้หลากหลายชนิดและสีสันในแต่ละวัน เพื่อให้จุลินทรีย์ได้รับอาหารที่หลากหลายตามไปด้วย และส่งเสริมความหลากหลายของชนิดจุลินทรีย์ ลดอาหารแปรรูปน้ำตาลสูงและไขมันทรานส์ เพราะอาหารเหล่านี้มักจะทำลายจุลินทรีย์ที่ดี และส่งเสริมการเติบโตของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีทำให้เกิดความไม่สมดุลในลำไส้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ช่วยในการดูดซึมสารอาหาร และช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพกายโดยรวม แต่ยังช่วยส่งเสริมความหลากหลายและสมดุลของไมโครไบโอมในลำไส้ได้ด้วยนะครับ จัดการความเครียด ความเครียดส่งผลเสียต่อลำไส้ได้โดยตรงผ่านแกนลำไส้สมอง ลองหาเวลาผ่อนคลาย ทำสมาธิ โยคะ หรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อลดระดับฮอร์โมนความเครียด นอนหลับให้เพียงพอ การนอนไม่พอจะส่งผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ได้เช่นกัน พยายามนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน และสร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี หลีกเลี่ยงการใช้ยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็น ยาปฏิชีวนะเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อป่วย แต่การใช้โดยไม่จำเป็นอาจทำลายทั้งจุลินทรีย์ดีและไม่ดีในลำไส้ หากต้องใช้ควรปรึกษาแพทย์และพิจารณาทานโปรไบโอติกเสริมภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะครับ การเปลี่ยนแปลงอาจต้องใช้เวลาและวินัย แต่รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะเมื่อลำไส้ดีชีวิตก็ดีตามไปด้วยนะครับ คุณจะรู้สึกสดชื่น มีพลังงาน อารมณ์ดีขึ้น และมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ
ขอบคุณโค้ชนนท์มากเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่ลึกซึ้งและนำไปใช้ได้จริงในวันนี้ คุณผู้ฟังคงได้นำเคล็ดลับดีๆเหล่านี้ ไปปรับใช้เพื่อบำรุงลำไส้ให้แข็งแรงกันนะคะ
ยินดีครับ อย่าลืมนะครับว่าสุขภาพลำไส้เป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพโดยรวม และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวครับ
สำหรับตอนที่ สอง เราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะโค้ชนนท์
สวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ซับซ้อน แต่ทรงอิทธิพลต่อร่างกายของเราอย่างมาก นั่นก็คือฮอร์โมน ผู้ควบคุมวงดนตรีแห่งชีวิตครับ เราจะมาดูกันว่าความสมดุลของฮอร์โมนสำคัญแค่ไหน และส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างไรบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ โค้ชนนท์ช่วยอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆ หน่อยได้ไหมคะว่าฮอร์โมนคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับร่างกายของเรามากขนาดนั้น
ครับ ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราคือวงออเคสตราวงใหญ่ ที่มีอวัยวะและระบบต่างๆทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ฮอร์โมนก็เปรียบเสมือน วาทยกร หรือผู้ควบคุมวงครับ มันคือสารเคมีที่ผลิตจากต่อมไร้ท่อต่างๆ ในร่างกาย เช่น ต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไต รังไข่ในผู้หญิงและอัณฑะในผู้ชาย เจ้าฮอร์โมนเหล่านี้จะถูกส่งไปตามกระแสเลือด เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสาร คอยออกคำสั่ง และควบคุมการทำงานของเซลล์ อวัยวะ และระบบต่างๆ ทั่วร่างกายของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโต การเผาผลาญพลังงาน อารมณ์ การนอนหลับ ความอยากอาหาร การสืบพันธุ์ หรือแม้แต่การตอบสนองต่อความเครียด ทุกอย่างล้วนถูกควบคุม และมีอิทธิพลจากฮอร์โมนทั้งสิ้นครับ ดังนั้น การที่ฮอร์โมนอยู่ในภาวะที่สมดุล จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพที่ดีของเราครับ
ฟังดูแล้วฮอร์โมนนี่เป็นสิ่งที่เล็กแต่ทรงพลังมากเลยนะคะ แล้วถ้าฮอร์โมนของเราไม่สมดุลล่ะคะ จะส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายและจิตใจของเราบ้างคะ
ผลกระทบมีหลากหลายมากครับ และมักจะส่งผลต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว ไม่สดชื่น และอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อนขึ้นได้ครับ ผลกระทบต่ออารมณ์ ฮอร์โมนมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับอารมณ์ของเราครับ เช่น คอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด หากสูงเกินไปเป็นเวลานานจะทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล หงุดหงิด นอนไม่หลับได้ง่าย หรือเอสโตรเจนในผู้หญิง หากไม่สมดุลอาจทำให้อารมณ์แปรปรวนง่ายในช่วงก่อนมีประจำเดือน หรือวัยทองครับ ผลกระทบต่อน้ำหนัก ฮอร์โมนหลายตัวมีบทบาทในการควบคุมการเผาผลาญและไขมัน เช่น ฮอร์โมนไทรอยด์ หากพร่องไปอาจทำให้ระบบเผาผลาญช้าลง น้ำหนักขึ้นง่าย รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา หรืออินซูลินหากร่างกายดื้อต่ออินซูลิน ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง และสะสมเป็นไขมันได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้ฮอร์โมนความหิว และฮอร์โมนความอิ่ม ก็มีผลต่อความอยากอาหารและการควบคุมน้ำหนักเช่นกันครับ ผลกระทบต่อพลังงาน เมื่อฮอร์โมนไม่สมดุล ร่างกายอาจรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรงตลอดเวลา ไม่ว่าจะนอนมากแค่ไหนก็ยังไม่สดชื่น เช่น ภาวะที่ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ หรือฮอร์โมนเพศไม่สมดุลครับ
ฟังดูเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วในแต่ละช่วงวัยฮอร์โมนของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวัยทอง
ครับฮอร์โมนในร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดช่วงชีวิตครับ โดยเฉพาะช่วงวัยที่สำคัญคือวัยรุ่น ที่ฮอร์โมนเพศเริ่มทำงานอย่างเต็มที่ และอีกช่วงที่สำคัญมากคือวัยกลางคนและวัยทองครับ วัยรุ่นฮอร์โมนเพศอย่างเทสโทสเตอโรนในผู้ชาย และเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนในผู้หญิง จะเริ่มมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและอารมณ์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศที่ชัดเจน วัยทำงานฮอร์โมนยังคงทำงานตามปกติ แต่ความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม อาจส่งผลให้ฮอร์โมนบางชนิด เสียสมดุลได้ เช่น ฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงขึ้น หรือฮอร์โมนไทรอยด์ที่ทำงานผิดปกติ วัยทองและวัยกลางคน เป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศอย่างเห็นได้ชัดครับ ในผู้หญิง หรือวัยหมดประจำเดือนหรือเมโนพอส เป็นภาวะที่รังไข่หยุดการทำงานทำให้การผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนลดลงอย่างมาก ซึ่งส่งผลให้เกิดอาการเช่น ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน ช่องคลอดแห้ง อารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ กระดูกพรุนง่ายและผิวหนังแห้งครับ ในผู้ชาย อาจเรียกว่าวัยทองชายหรือแอนโดรพอสแม้จะไม่ชัดเจนเท่าผู้หญิง แต่ผู้ชายบางคนก็อาจมีการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ลดความต้องการทางเพศ มวลกล้ามเนื้อลดลง และอารมณ์แปรปรวนได้เช่นกันครับ
แสดงว่าการดูแลสุขภาพตามวัยที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะดูแลฮอร์โมนของเราให้สมดุลได้อย่างไรบ้างคะ มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ แม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนตามธรรมชาติได้ทั้งหมด แต่เราสามารถปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต เพื่อส่งเสริมความสมดุลของฮอร์โมนได้ครับ โภชนาการที่สมดุลและครบถ้วน เน้นไขมันดี เช่นอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่ว เมล็ดพืชพาเตน้ำลึก เช่นแซลมอน แมคเคอเรล เพราะไขมันดีเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างฮอร์โมน รับประทานโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อและควบคุมฮอร์โมนความหิว ลดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแปรรูป เพราะสิ่งเหล่านี้จะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินและอาจนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลินได้ เพิ่มไฟอาหารจากผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสี เพื่อสุขภาพลำไส้ที่ดี ซึ่งส่งผลต่อการกำจัดฮอร์โมนส่วนเกินและสุขภาพโดยรวม ทานผักตระกูลกะหล่ำ เช่นบรอกโคลีกะหล่ำปี ช่วยในกระบวนการขับสารพิษ และปรับสมดุลเอสโตรเจน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ weight training ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและลดภาวะดื้ออินซูลิน คาร์ดิโอ ช่วยลดความเครียดและควบคุมน้ำหนักซึ่งส่งผลดีต่อฮอร์โมนโดยรวม โยคะหรือพิลาทิส ช่วยลดความเครียดและเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายครับ จัดการความเครียดให้ดี ความเครียดเรื้อรังทำให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลมากเกินไป ซึ่งจะไปรบกวนฮอร์โมนอื่นๆ ลองฝึกทำสมาธิ โยคะ หายใจเข้าลึกๆ หรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายที่คุณชอบครับ นอนหลับให้เพียงพอและมีคุณภาพ การนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองและปรับสมดุลฮอร์โมน ฮอร์โมนการเจริญเติบโต โกรทฮอร์โมน และฮอร์โมนเมลาโทนินที่ควบคุมการนอนหลับ จะทำงานได้ดีเมื่อเรานอนหลับอย่างเพียงพอและมีคุณภาพ หลีกเลี่ยงสารเคมีรบกวนฮอร์โมน หรือ Endocrine Disrupting Chemicals หรือ อี ดี ซี สารเคมีบางชนิดที่พบในพลาสติก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด หรือเครื่องสำอางบางชนิด สามารถเลียนแบบการทำงานของฮอร์โมนและรบกวนสมดุลฮอร์โมนได้ พยายามเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และลดการใช้ภาชนะพลาสติก ปรึกษาแพทย์ หากมีอาการผิดปกติที่สงสัยว่าเกิดจากฮอร์โมนไม่สมดุล เช่น เหนื่อยล้าผิดปกติ น้ำหนักขึ้นหรือลงโดยไม่ทราบสาเหตุ อารมณ์แปรปรวนรุนแรง หรือมีอาการวัยทองที่รบกวนชีวิตประจำวันอย่างมาก ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจวินิจฉัย และรับคำแนะนำที่ถูกต้อง อาจมีการพิจารณาการบำบัดด้วยฮอร์โมนทดแทน หรือ เอช อาร์ ที ในบางกรณี ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ
ข้อมูลแน่นและครบถ้วนมากเลยค่ะโค้ชนนท์วันนี้คุณผู้ฟังคงได้ทำความเข้าใจเรื่องฮอร์โมนมากขึ้น และนำเคล็ดลับดีๆ ไปปรับใช้ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับฮอร์โมนของตัวเองกันนะคะ
ยินดีครับ การดูแลฮอร์โมนให้สมดุลก็เหมือนกับการดูแลผู้ควบคุมวงดนตรีให้มีความสุขและแข็งแรงครับ เมื่อวาทยากรทำหน้าที่ได้ดี วงดนตรีแห่งชีวิตของเราก็จะบรรเลงเพลงได้อย่างไพเราะและสมบูรณ์แบบครับ
ใช่แล้วค่ะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการเข้าใจและดูแลร่างกายของเราในทุกมิติ สำหรับวันนี้รายการ Feel Good Lab ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ อะไรอีกนั้นต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ